คำถามที่สร้างความฮือฮากำลังแพร่กระจายไปทั่วฟอรัมการท่องเที่ยวและโซเชียลมีเดียทั่วโลก คนไทยมาจากดาวอังคารจริง ๆ หรือ หัวข้อข่าวที่น่าตื่นเต้นนี้ไม่ใช่เรื่องตลกดัสดื่น แต่เป็นบทสรุปจากการเดินทางที่น่าทึ่งของคุณมิเกลนาดาน นักเขียนเรื่องท่องเที่ยวผู้มากประสบการณ์ชาวสเปนและเพื่อนร่วมทางอีกสองคนของเขา ดิเอโก วิศวกรผู้ยึดมั่นในเหตุผลและค่อนข้างขี้สงสัย และเฟอร์นันโด ช่างภาพผู้มีอารมณ์สุนทรี คุณมิเกลไม่ใช่คนแปลกหน้าสำหรับประเทศไทยเขาเคยมาที่นี่หลายครั้งหลงใหลในชายหาดวัดวาอาราม และรอยยิ้มที่เป็นมิตรแต่ครั้งนี้แตกต่างออกไปเขาต้องการมองประเทศไทยผ่านเลนส์ใหม่ทั้งหมด นั่นคือสายตาของคนที่มาเยือนเป็นครั้งแรกดิเอโกและเฟอร์นันโดคือสายตาคู่นั้นการเดินทาง1เดือนของพวกเขาซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการสำหรับหนังสือพิมพ์สเปนได้กลายเป็นการผจญภัยเพื่อค้นพบอันที่ดูเหมือนไม่ได้มาจากโลกใบนี้ ความตกตะลึงครั้งแรกเกิดขึ้นทันทีที่พวกเขาออกจากสนามบินสุวรรณภูมิขณะที่รถวิ่งเข้าสู่ใจกลางกรุงเทพดิเอโกขมวดคิ้วมองออกไปนอกหน้าต่างและพึมพำว่า แปลกจริง ถนนสายหลักสะอาดเอี่ยมแต่ผมไม่เห็นถังขยะสักใบเลย ไม่กี่วันต่อมาความงุนงงนี้ก็ถึงขีดสุดหลังจากดื่มน้ำขวดหนึ่งจนหมดดิเอโก้ถือขวดเปล่าเดินไปสามช่วงตึกเพื่อหาที่ทิ้งเขารู้สึกหงุดหงิดมากขึ้นเรื่อยๆ เมืองจะสะอาดได้อย่างไรถ้าไม่มีที่ให้คนทิ้งขยะ นี่มันเวทมนต์หรือไง เขาเกือบจะโยนมันทิ้งในพุ่มไม้แต่คุณมิเกลห้ามไว้ เดี๋ยวก่อน คุณมิเกลพูดพร้อมกับชี้ไปที่หญิงไทยคนหนึ่งที่เพิ่งเดินผ่านไปเธอดื่มนมกล่องหมดแล้ว และแทนที่จะมองหาถังขยะเธอกลับค่อยๆ ใส่กล่องเปล่านั้นลงในกระเป๋าถือของเธอ พวกเขานำขยะกลับบ้าน คุณมิเกลอธิบาย หรือพวกเขาจะหาร้านสะดวกซื้อเพื่อทิ้งนั่นคือความเกรงใจการไม่อยากกวนผู้อื่นแม้แต่การทำให้เมืองต้องเก็บขยะของตัวเองดิเอโกและเฟอร์นันโดมองหน้ากันด้วยความประหลาดใจ ถ้าเป็นที่มาดริดขวดนี้คงนอนอยู่บนทางเท้าไปตั้งแต่10 นาทีที่แล้ว เฟอร์นันโดกล่าว นี่ไม่ใช่พฤติกรรมของคนบนโลก ความตกตะลึงครั้งที่สองเกิดขึ้นบนรถไฟฟ้า BTS พวกเขาเบียดเสียดเข้าไปในขบวนรถที่แน่นขนาดในชั่วโมงเร่งด่วนนอกสถานีคือซิมโฟนีที่วุ่นวายของเสียงแตรลูกค้าและเสียงเครื่องยนต์ของรถตุกๆ แต่เมื่อประตูรถไฟปิดลงความเงียบสงัดเกือบจะสมบูรณ์ก็เข้ามาแทนที่ไม่มีใครคุยโทรศัพท์ไม่มีใครพูดคุยเสียงดังมีเพียงเสียงประกาศเบาๆของสถานี ทุกคนจ้องมองสมาร์ทโฟนอ่านหนังสือหรือเพียงแค่หลับตาพักผ่อน เหมือนห้องสมุดเคลื่อนที่เลย เฟอร์นันโดกระซิบรู้สึกว่าแม้แต่เสียงของตัวเองก็ดังเกินไป บนชานชาลาภาพที่เห็นนั้นยิ่งน่าทึ่งกว่าทุกคนเข้าแถวเป็นสองแถวอย่างเป็นระเบียบหลังเส้นสีเหลืองโดยอัตโนมัติเว้นทางเดินตรงกลางไว้สำหรับผู้โดยสารขาออกไม่มีการเบียดเสียดไม่มีการผลักกันเมื่อรถไฟมาถึงพวกเขาก็อดทนรอให้ทุกคนลงจากรถจนหมดแล้วจึงค่อยๆก้าวเข้าไปทีละคน เหมือนการแสดงที่ซักซ้อมมาอย่างดีเลยดิเอโกอุทานความสงสัยของเขาเริ่มสั่นคลอน พวกเขาถูกตั้งโปรแกรมให้ทำแบบนี้เหรอ คุณมิเกลหัวเราะ ไม่ใช่การตั้งโปรแกรมหรอกดิเอโก้นั่นคือวินัยและความเคารพในพื้นที่ส่วนรวม และในตอนนั้นเองบนขบวนรถไฟที่เงียบสงบและเป็นระเบียบเรียบร้อยเฟอร์นันโดได้หันไปหาคุณมิเกลและพูดประโยคแห่งโชคชะตา ซึ่งต่อมาได้กลายเป็นหัวข้อบล็อกของคุณมิเกล คุณมิเกล คุณแน่ใจเหรือว่าคนไทยไม่ได้มาจากดาวอังคาร เหตุการณ์ที่ตลาดจตุจักรและคลื่นแห่งน้ำใจอันเงียบงัน ความเข้มข้นของการเดินทางถูกผลักดันให้ถึงจุดสูงสุดณตลาดนัดสุดสัปดาห์จตุจักรอันแสนวุ่นวายเฟอร์นันโด ซึ่งถือกล้องถ่ายรูปอยู่หลงไหลไปกับสีสันกลิ่นและเสียงที่นับไม่ถ้วนจนพลัดหลงจากกลุ่มเมื่อเขารู้ตัวอีกทีคุณมิเกลและดิเอโก้ก็หายไปในฝูงชนแล้วที่แย่ไปกว่านั้นคือแบตเตอรี่โทรศัพท์ของเขาหมด ความตื่นตระหนกเริ่มคืบคลานเข้ามาเขาพูดภาษาไทยไม่ได้ไม่มีแผนที่และทุกใบหน้ารอบตัวล้วนแปลกหน้าเหงื่อแตกพลั่กจากความร้อนและความกังวลเขายืนนิ่งอยู่กลางทางเดินที่แออัดรู้สึกหมดหนทางโดยสิ้นเชิง ในตอนนั้นเองแม่ค้าสูงวัยคนหนึ่งซึ่งมีรอยยิ้มใจดีสังเกตเห็นสีหน้าสับสนของเขาเธอพูดภาษาอังกฤษไม่ได้สักคำแต่เธอกวักมือเรียกเขาชี้ไปที่เก้าอี้พลาสติกตัวเล็กๆและยื่นน้ำเย็นเจี๊ยบให้เขาหนึ่งแก้วเธอไม่ต้องการเงินไม่ได้ถามอะไรเลยเธอแค่เห็นคนกำลังเดือดร้อนและยื่นมือเข้าช่วยจากนั้นคุณยายได้เรียกเด็กสาวที่อยู่แผงข้างๆซึ่งพอจะพูดภาษาอังกฤษได้บ้างเด็กสาวถามเฟอร์นันโดว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อรู้ว่าเขาหลงทางเธอก็ใช้โทรศัพท์ของเธอช่วยโทรหาคุณมิเกลเมื่อคุณมิเกลและดิเอโกมาเจอเฟอร์นันโดเขากำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้พลาสติกดื่มน้ำและพยายามใช้ภาษากายเพื่อขอบคุณคุณยายดิเอโกวิศวกรผู้ยึดมั่นในเหตุผลถึงกับพูดไม่ออกเขาได้เห็นการกระทำที่เปี่ยมด้วยน้ำใจอย่างไม่มีเงื่อนไขความเห็นอกเห็นใจที่ก้าวข้ามทุกอุปสรรคทางภาษาและวัฒนธรรมคุณยายไม่ได้อะไรตอบแทนเลยนะดิเอโก้พูดเบาๆขณะที่พวกเขาเดินจากมาท่านแค่ช่วยเหลือนั่นมันไม่ใช่ตรรกะไม่ใช่การตั้งโปรแกรมคุณมิเกลพยักหน้านั่นคือน้ำใจความเมตตาความเอื้อเฟื้อเพื่อเผื่อโดยไม่หวังผลตอบแทนยินดีต้อนรับสู่ดาวอังคารเพื่อนเอ๋ยจิ๊กซอว์แห่งอารยธรรมที่แตกต่างเหตุการณ์ที่จตุจักรกลายเป็นเลนส์ที่ทำให้พวกเขามองทุกสิ่งที่เหลือห้องน้ำสาธารณะในห้างสรรพสินค้าไม่ใช่แค่สะอาดอีกต่อไปแต่เป็นโอเอซิสแห่งการต้อนรับที่มีทั้งกระดาษชำระสบู่หรือแม้แต่กลิ่นหอมชื่นใจทั้งหมดนี้ฟรีสถานที่ก่อสร้างที่มีรั้วกั้นอย่างปลอดภัยและพนักงานคอยอำนวยความสะดวกอย่างเต็มที่ไม่ได้เป็นการสิ้นเปลืองอีกต่อไปแต่เป็นภาพสะท้อนของแนวคิดกันไว้ดีกว่าแก้ที่ฝังรากลึกเรื่องราวของเสื้อยืดลายมู่หลานที่ถูกลืมไว้ที่โรงแรมในเชียงใหม่ที่คุณมิเกลเล่าให้พวกเขาฟังไม่ได้เป็นเพียงเรื่องเล่าสนุกๆอีกต่อไปแต่มันคือข้อพิสูจน์ถึงความใส่ใจและความขี้เล่นที่เปลี่ยนความผิดพลาดเล็กน้อยให้กลายเป็นความทรงจำอันอบอุ่นหรือเรื่องราวของกระติกน้ำที่ถูกลืมไว้บนรถไฟฟ้า BTS ซึ่งถูกส่งคืนพร้อมกับการ์ดที่ออกแบบเหมือนตั๋วโดยสารพร้อมข้อความว่าตั๋วเดินทางเที่ยวพิเศษสำหรับส่งของคืนเข้าใจว่าท่านคงจะรู้สึกกังวลใจทำให้พวกเขาตระหนักว่าน้ำใจนั้นมีอยู่ทุกหนทุกแห่งการเดินทางกลับและการกำเนิดของตำนานเมื่อการเดินทางสิ้นสุดลงบนเที่ยวบินกลับสู่มาดริดทั้ง3คนต่างเงียบงันและทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมา ดิเอโก้ผู้ที่พยายามหาคำอธิบายที่สมเหตุสมผลสำหรับทุกสิ่งเสมอในที่สุดก็ต้องยอมรับว่า ผมคิดผิดผมพยายามวิเคราะห์ประเทศไทยด้วยตรรกะแบบตะวันตกแต่ผมล้มเหลวระบบปฏิบัติการของพวกเขาแตกต่างจากเรามันถูกสร้างขึ้นบนพื้นฐานของความเห็นอกเห็นใจ ส่วนเฟอร์นันโดกำลังพลิกดูรูปถ่ายที่เขาถ่ายไว้ ผมพยายามจะจับภาพจิตวิญญาณของประเทศไทย เขากล่าว แต่ผมตระหนักว่ามันไม่ได้อยู่ในวัดสีทองหรือชายหาดสีครามแต่มันอยู่ในกิริยาเล็กๆน้อยๆ วิธีที่แม่สอนลูกให้แยกขยะ ความเงียบสงบบนรถไฟฟ้าหรือรอยยิ้มของคุณยายในตลาด ไม่กี่สัปดาห์ต่อมาคุณมิเกลนาดานได้เผยแพร่บล็อกของเขาเล่าเรื่องราวทั้งหมดตั้งแต่ความสะอาดที่ไม่สมเหตุสมผลไปจนถึงความเป็นระเบียบที่น่าทึ่งตั้งแต่เหตุการณ์ของเฟอร์นันโดไปจนถึงเรื่องราวของน้ำใจอันเงียบงันเขาปิดท้ายด้วยย่อหน้าที่สร้างเสียงฮือฮาอย่างมาก แล้วคนไทยมาจากดาวอังคารหรือเปล่า บางทีคำถามนี้อาจไม่ใช่การแสดงออกที่แฝงไปด้วยความตลกขบขันแต่อาจเป็นความจริงในแง่ใดแง่หนึ่งพวกเขาสร้างสังคมที่ความเมตตาและความเกรงใจไม่ใช่ความพยายามที่ต้องฝืนทำแต่เป็นปฏิกิริยาตามธรรมชาติที่ซึ่งความเกรงใจที่จะไม่รบกวนผู้อื่นถือเป็นคุณธรรมอันสูงส่ง CEO ของบริษัทหลักทรัพย์แห่งหนึ่งเคยพูดประโยคที่โดนใจผมมากว่าประเทศไทยอาจมีทรัพยากรธรรมชาติมากมายแต่คนไทยและน้ำใจของพวกเขานี่แหละคือทรัพยากรที่ล้ำค่าที่สุดบางทีเราอาจไม่จำเป็นต้องมองขึ้นไปบนดวงดาวเพื่อค้นหาอารยธรรมที่สูงส่งกว่าบางทีเราอาจแค่ต้องมองมาที่ประเทศไทย บทความนี้ได้กลายเป็นปรากฏการณ์มันไม่ใช่แค่วิจารณ์การท่องเที่ยวแต่เป็นการไตร่ตรองอย่างลึกซึ้งถึงธรรมชาติของมนุษย์ทำให้ผู้คนนับล้านทั่วโลกต้องหันกลับมามองและถามตัวเองว่าโลกของเราจะเรียนรู้อะไรจากชาวดาวอังคารในประเทศไทยได้บ้าง บทความบล็อกคนไทยมาจากดาวอังคารหรือเปล่าไม่ได้เป็นเพียงแค่ปรากฏการณ์แต่ได้กลายเป็นพายุทางวัฒนธรรมที่ประเทศสเปนมิเกล ดิเอโกและเฟอร์นันโดกลายเป็นบุคคลที่สื่อต้องการตัวในทันทีพวกเขาได้รับเชิญไปออกรายการโทรทัศน์เวทีเสวนาต่างๆเพื่อบอกเล่าประสบการณ์นอกโลกของพวกเขาซ้ำและซ้ำเล่าดิเอโกจากวิศวกรผู้ขี้สงสัยได้กลายเป็นผู้ถ่ายทอดเรื่องราวที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังเกี่ยวกับระบบปฏิบัติการที่ขับเคลื่อนด้วยความเห็นอกเห็นใจของคนไทยภาพถ่ายของเฟอร์นันโดซึ่งบันทึกช่วงเวลาธรรมดาแต่เต็มไปด้วยบทกวีได้รับการจัดแสดงในแกลเลอรี่ชื่อดังแห่งหนึ่งในกรุงมาดริดภายใต้ชื่อดาวอังคารบนโลกแต่ปฏิกิริยาที่น่าสนใจที่สุดกลับมาจากประเทศไทยเองในช่วงแรกมีแต่ความประหลาดใจและชื่นชมแฮชแท็กคนไทยมาจากดาวอังคารกลายเป็นกระแสในทวิตเตอร์คนไทยแชร์บทความแปลและหัวเราะให้กันถึงความประหลาดใจของแขกชาวตะวันตกพวกเขารู้สึกภูมิใจที่เรื่องราวธรรมดาๆอย่างความสะอาดความเป็นระเบียบและน้ำใจได้รับการยอมรับในระดับโลกอย่างไรก็ตามหลังจากนั้นก็เกิดกระแสการถกเถียงและการทบทวนตัวเองเราดีงามขนาดนั้นจริงๆหรือนักข่าวชื่อดังคนหนึ่งตั้งคำถามหรือนี่เป็นเพียงภาพที่นักท่องเที่ยวเห็นในย่านใจกลางเมืองเท่านั้น ฟอรัมออนไลน์เต็มไปด้วยการสนทนาที่ดุเดือดหลายคนยอมรับว่าสังคมไทยก็มีปัญหาเช่นกันทั้งความเหลื่อมล้ำการทุจริตและมุมมืดที่นักท่องเที่ยวไม่เคยเห็นเรื่องราวดาวอังคารได้กลายเป็นกระจกเงาโดยไม่ตั้งใจบีบให้คนไทยต้องหันกลับมามองตัวเองทั้งในจุดที่น่าภาคภูมิใจและสิ่งที่ต้องปรับปรุงมันไม่ใช่เรื่องราวของชาวสเปน3คนอีกต่อไปแต่ได้กลายเป็นเรื่องราวของคนทั้งชาติหลายเดือนต่อมาเมื่อพายุสื่อค่อยๆสงบลงหายนะก็บังเกิดขึ้นฤดูฝนมาถึงเร็วกว่าและรุนแรงกว่าปกติมหาอุทกภัยครั้งใหญ่ได้เข้าท่วมหลายจังหวัดในภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยซึ่งเป็นพื้นที่นอกเส้นทางท่องเที่ยวที่คุ้นเคยภาพบ้านเรือนที่จมอยู่ใต้น้ำจนมิดหลังคาทุ่งนาที่กลายเป็นทะเลและใบหน้าที่เต็มไปด้วยความกังวลของประชาชนถูกส่งต่อไปทั่วโลกที่กรุงมาดริดเพื่อนทั้งสามมองภาพเหล่านั้นบนจอทีวีด้วยหัวใจที่หนักอึ้งดาวอังคารกำลังจมน้ำเฟอร์นันโดพูดเบาๆด้วยน้ำเสียงที่เจ็บปวดดิเอโก้เงียบไปนานแล้วหันไปหามิเกลด้วยสายตาที่แน่วแน่มิเกลเราจะนั่งดูอยู่เฉยๆไม่ได้บทความของคุณทำให้พวกเขากลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความดีงามตอนนี้พวกเขาเองต่างหากที่ต้องการความดีงามจากโลกเราเป็นหนี้พวกเขามิเกลพยักหน้าเขารู้ว่าดิเอโก้พูดถูกเขารู้สึกถึงความรับผิดชอบอันหนักอึ้งเราจะทำอะไรกันดีเราจะกลับไปดิเอโก้พูดอย่างหนักแน่นแต่ไม่ใช่ในฐานะนักท่องเที่ยวเราจะไปในฐานะเพื่อนเราจะระดมทุนเราจะใช้เรื่องราวคนดาวอังคารนี่แหละเพื่อเรียกร้องความช่วยเหลือให้พวกเขามาร่วมส่งมือถึงดาวอังคารเพื่อสร้างโลกของพวกเขาขึ้นมาใหม่กันเถอะความคิดนั้นลุกลามราวกับไฟป่าพวกเขาก่อตั้งแคมเปญระดมทุนออนไลน์ด้วยชื่อที่อาจหาญว่าส่งมือถึงดาวอังคารด้วยชื่อเสียงจากบทความบล็อกแคมเปญจึงประสบความสำเร็จเกินความคาดหมายในเวลาเพียง1สัปดาห์พวกเขาสามารถรวบรวมเงินบริจาคได้จำนวนมหาศาลด้วยเงินจำนวนนั้นและหัวใจที่พร้อมจะช่วยเหลือพวกเขาจึงเดินทางกลับสู่ประเทศไทยอีกครั้งครั้งนี้จุดหมายปลายทางของพวกเขาไม่ใช่กรุงเทพที่ศิวิไลซ์หรือเชียงใหม่ที่งดงามแต่เป็นจังหวัดที่จมอยู่ใต้น้ำอย่างพระนครศรีอยุธยาเมื่อพวกเขาไปถึงความจริงนั้นโหดร้ายกว่าที่เห็นในทีวีน้ำท่วมสีน้ำตาลขุ่นอยู่รอบตัวกลิ่นของโคลนและความชื้นคละคลุ้งไปทั่วไม่มีความสะอาดเป็นระเบียบอีกต่อไปมีแต่ความโกลาหลของดินแดนที่กำลังต่อสู้กับภัยธรรมชาติพวกเขาร่วมมือกับกลุ่มอาสาสมัครในพื้นที่งานนั้นหนักหนาสาหัสแจกจ่ายอาหารน้ำดื่มช่วยชาวบ้านทำความสะอาดบ้านเมื่อน้ำลดและที่สำคัญที่สุดคือการรับฟังณที่แห่งนี้ท่ามกลางความพินาศและความสูญเสียพวกเขาได้ประจักษ์ถึงน้ำใจในอีกรูปแบบหนึ่งที่แข็งแกร่งและดิบเถื่อนกว่าเดิมมันไม่ใช่ความเงียบสงบเป็นระเบียบบนรถไฟฟ้าแต่เป็นเสียงโห่ร้องเสียงหัวเราะและเสียงเรียกกันของเพื่อนบ้านที่ช่วยกันเข็นเรือบรรทุกของบรรเทาทุกข์มันไม่ใช่ความสะอาดของห้องน้ำในห้างสรรพสินค้าแต่เป็นภาพของทหารพระสงฆ์และหนุ่มสาวอาสาสมัครที่ลุยน้ำที่สกปรกเพื่ออุ้มหญิงชราไปยังที่ปลอดภัยมันไม่ใช่การบริการที่ไร้ที่ติในโรงแรมแต่เป็นครัวสนามที่ตั้งขึ้นทุกหนทุกแห่งที่ซึ่งทุกคนแม้จะ เห็นผู้ประสบภัยเช่นกันก็ยังร่วมกันต้มข้าวต้มหม้อใหญ่เพื่อแบ่งปันให้แก่ทุกคนดิเอโกวิศวกรคนนั้นไม่ได้วิเคราะห์อะไรอีกต่อไปเขาพับแขนเสื้อแบกกระสอบข้าวสารหนักอึ้งเหงื่อชุ่มไปทั้งตัวมีอยู่ครั้งหนึ่งเขาลื่นล้มลงในกองโคลนและแทนที่จะหงุดหงิดเขากลับหัวเราะออกมาพร้อมกับคนไทยรอบข้างเป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของระบบปฏิบัติการนั้นอย่างแท้จริงเฟอร์นันโด ศิลปินคนนั้นแทบจะไม่ได้ถ่ายรูปเลยเขาบอกว่ามีความรู้สึกบางอย่างที่กล้องไม่สามารถบันทึกได้เขาใช้เวลาเล่นกับเด็กๆ ในศูนย์พักพิงใช้มายากลง่ายๆ เพื่อสร้างเสียงหัวเราะให้พวกเขา จุดสูงสุดของการเดินทางเกิดขึ้นในช่วงบ่ายแก่ๆวันหนึ่งหลังจากทำงานที่เหน็ดเหนื่อยมาทั้งวันพวกเขานั่งพักอยู่บนคันดินครอบครัวหนึ่งที่พวกเขาช่วยทำความสะอาดบ้านที่เต็มไปด้วยโคลนเดินเข้ามาหา บ้านของพวกเขาแทบไม่เหลืออะไรเลยภรรยาของบ้านยื่นห่อใบตองเล็กๆออกมาสำหรับพวกคุณ เธอกล่าวเป็นภาษาไทยพร้อมรอยยิ้มแม้ดวงตาจะยังคงฉายแววโศกเศร้า มิเกลเปิดห่อใบตองออกข้างในคือข้าวเหนียวปั้นเล็กๆสามปั้นที่ยังอุ่นอยู่เขามองไปที่ครอบครัวนั้นแล้วมองลงมาที่ห่อข้าวเหนียวพวกเขาสูญเสียทุกสิ่งแต่ก็ยังพร้อมที่จะแบ่งปันอาหารส่วนน้อยที่เหลืออยู่ให้กับคนแปลกหน้า น้ำตาเริ่มไหลอาบแก้มของมิเกลตามมาด้วยดิเอโกและเฟอร์นันโดไม่ใช่น้ำตาแห่งความสงสารแต่เป็นน้ำตาแห่งความเคารพและความซาบซึ้งอย่างสุดหัวใจ ในวินาทีนั้นมิเกลได้พบคำตอบสุดท้ายของเขาแล้ว บทสรุปของการเดินทางครั้งที่สอง เมื่อกลับถึงสเปนมิเกลได้เขียนบล็อกชิ้นที่สองครั้งนี้หัวข้อของมันไม่ใช่คำถามอีกต่อไป คนไทยไม่ได้มาจากดาวอังคารแต่พวกเขาคือผู้ที่กุมสิ่งที่โลกได้หลงลืมไป เขาเขียนว่า ผมคิดผิดผมเรียกพวกเขาว่าชาวดาวอังคาร เพราะความสะอาดความเป็นระเบียบและความสุภาพของพวกเขาแต่นั่นเป็นเพียงเปลือกนอกผมได้พบแก่นแท้ของความเป็นดาวอังคาร ของพวกเขาไม่ใช่ในความสมบูรณ์แบบแต่อยู่ในความทรดอทนท่ามกลางความทุกข์ยากน้ำใจของพวกเขาไม่ใช่กฎเกณฑ์ทางสังคมที่ถูกตั้งโปรแกรมไว้แต่มันคือสัญชาตญาณคือเปลวไฟที่ลุกโชนสว่างไสวที่สุดเมื่อความมืดมิดมาเยือนพวกเขาไม่ใช่อารยธรรมที่แปลกแยก แต่พวกเขาคือเครื่องเตือนใจถึงความเป็นมนุษย์ที่เราทุกคนสามารถเป็นได้พวกเขาเตือนเราว่าแม้ ในยามที่สูญเสียทุกสิ่ง งอเราก็ยังคงมีบางสิ่งที่จะให้ได้นั่นคือน้ำใจน้ำที่หลั่งไหลมาจากใจ บทความชิ้นที่สองไม่ได้สร้างพายุแต่มันสร้างคลื่นใต้น้ำที่ลึกซึ้งและทรงพลังกว่ามันได้เติมเต็มเรื่องราวเปลี่ยนความสงสัยใคร่รู้ทางวัฒนธรรมให้กลายเป็นบทเพลงสรรเสริญจิตวิญญาณของมนุษย์ และที่ไหนสักแห่งในประเทศไทยครอบครัวหนึ่งหลังจากสร้างบ้านของพวกเขาขึ้นมาใหม่อาจไม่เคยรู้เลยว่าข้าวเหนียวห่อน้อยของพวกเขาได้ให้นิยามใหม่ของคำว่า นอกโลก แก่คนทั้งโลก